สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปลองของนั่นเองค่ะ ก็เป็นลองของแรกของปีเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะตามชื่อคลิปเลยก็คือ เราจะมาลองนี่ค่ะรองพื้นใหม่ของ Sulwhasoo นะคะ ก็เราอะทำโพลไว้ใน ไอ จี นะคะใน story เนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆโหวตเข้ามานะคะว่าอยากดู รีวิวแบบไหนมากที่สุดแล้วก็ผลปรากฏว่า คลิปลองของ YouTube นะคะได้เยอะที่สุดเลยแล้วก็เลยอ่ะเอามาทำคลิปกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอาจจะแบบไม่ได้แต่งหน้าแต่เช้าแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยบ่ายสองแล้วนะคะคือเพิ่งทำธุระปะปังอะไรเสร็จทุกคนนี่แบบยุ่งมากแต่เช้าเลยนี่เราก็ไปล้างหน้ามาใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวอ่ะมาลองให้ดูพร้อมๆกันเลยก่อนอื่นเดี๋ยวแม่ขอติดกิ๊บขึ้นไปก่อนก็สำหรับต้นปีนี้นะคะนอกจากที่เขาจะมีชะดารองพื้นออกมาแล้วนะคะเขายังมีแป้งฝุ่นออกมาด้วยค่ะทุกคนคือแป้งฝุ่นแบบ ตลับสวยมากนี่นะคะดูลวดลายของน้องสิ สวยมากจริงๆ ขวดรองพื้นใดๆแพ็กเกจใดๆก็คือสวยมากนี่คือเขาไม่ได้ขี้โกงแบบว่าเป็นแก้วไปครึ่งหนึ่งนะทุกคนอันนี้ปริมาณ สามสิบห้ามิลลิลิตร เลยนะคะเพราะว่าขวดคนเนี้ยข้างๆมันอ้วนเห็นไหมสำหรับ Makeup Sulwhasoo ในปีนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Perfecting Makeup ค่ะซึ่งบอกว่ามันสามารถซึมผ่านอากาศได้นะคะเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากกระดาษฮันจินะคะก็จะเป็นกระดาษของเกาหลีที่มีการผลิตขึ้นมาเป็นพันปีแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญเขายังผสานบำรุงผิวจาก Sulwhasoo ลงไปในเมคอัพอันนี้ด้วยนะคะก็จะให้ผิวที่เบาสบายแล้วก็ว่าผิวเนี่ยหายใจได้ตลอดทั้งวันเลยทำให้ผิวสวยสมบูรณ์แบบนะคะดูสุขภาพดีอ่ะคร่าวๆนะคะอย่างรองพื้นเนี่ยอันนี้คืออ่านจากคำเคลมที่แบรนด์เขาให้มาเลยนะเขาบอกว่าเป็นรองพื้นเนื้อ liquid นะคะที่จะปรับโทนสีผิวของเราให้สม่ำเสมอขึ้นนะคะแล้วก็สวยเปล่งประกายเจิดจรัสนะคะแล้วก็ให้ผิวบางเบาสบายหายใจได้นะคะปกปิดแนบเนียนสนิทยาวนานถึงสิบสองชั่วโมงค่ะทุกคนตรงนี้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยขอทดสอบไม่ถึงสิบสองแล้วกันเนาะเพราะว่านี่ก็บ่ายสองแล้ว ไม่งั้นแม่ต้องนอนเท่าไหร่ตีสองหรอสำหรับเฉดสีมีให้เลือกห้าเฉดนะคะวันนี้อีมี่มาสองเฉดสีก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามนะคะก็จะเป็นเบอร์ที่สาวๆแบบใช้กันส่วนมากเนาะรองพื้นเนี่ยราคา สองพัน บาทนะคะแล้วก็มีแปรงรองพื้นมาด้วยนี่เลยนะคะรูปร่างหน้าตาแปรงคือแบบ ดูดีมากทุกคน อันนี้เป็นขนสังเคราะห์นะคะแต่ว่าแปรงเนี่ยคือแน่นตึบแล้วก็ตรงนี้มีปั๊มนะคะมีสกรีนแบบว่า Sulwhasoo ด้วยสวยมากๆเป็นสีทองโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวลงครีมกันแดดก่อนก็จะใช้เป็นของ Sulwhasoo อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ Creamy Glow ไหนๆก็จะใช้ Sulwhasoo แล้วเนาะเราก็จะ ใช้ให้เขาเข้าเซตกันไปเลยนะคะ คือจริงๆถึงแม้ว่ารองพื้นเขาเนี่ยจะมีกันแดดมาแล้วนะคะ เอส พี เอฟ สิบเจ็ด พี เอ บวกนะ แต่เราก็ต้องทาครีมกันแดดอยู่ดีนะคะอ่ะให้ดูสภาพผิวก่อนนะคะสำหรับสภาพผิวเราตอนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเพราะว่าลูกชายเล่นงานแม่ตลอดเลยนะคะ นี่ก็คือมีรอยสิวตามแบบไรผมตรงนี้เนาะแล้วก็รอยแดงนะคะ ข้างจมูกรวมถึงใต้ปากตรงนี้ ที่ตั้งแต่แพ้ท้องคือไม่หายเลยคิดว่าน่าจะเป็นพวกแบบเวลาที่เราอาเจียนออกมาอะไรเงี้ยมันน่าจะกัดแถวๆนี้อืมแล้วก็แสบลอกตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เสบเดิมขึ้นตรงนี้นิดหน่อยก็จะมีลอกๆบ้างเออสภาพผิวก็คือแบบว่าไม่ไม่ได้ดีมากนะคะ มีรอยสิวรอยกระอะไรต่างๆเนาะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงรองพื้นกันเลยนะคะ จะให้ดูว่าใช้ครั้งแรกจริงๆนี่เป็นการกดออกมาครั้งแรกให้ดูเนื้อก่อน เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลวนะทุกคน ครีมครีมนิดหน่อยคือไม่ได้ไหลโจ๊กมากนะคะ แต่ว่าก็ ลื่นๆไหลๆอยู่ เนื้อนุ่มมากทุกคน เนื้อนุ่มลื่นมากนะคะ นี่ขนาดเกลี่ยมั่วๆเราว่าแบบยังใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ เราคิดว่าพอดีพอดีผิวเราแหละ เพราะว่ามือเราขาวกว่าหน้าเนาะ เออ แล้วก็จะมีความ undertone จะเป็นเหลืองๆนะคะ แต่ไม่ได้เหลืองมาก จะยังติ่งชมพูอยู่นิดหน่อย แล้วก็กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมแบบเหมือนสกินแคร์ แต่ว่าก็ยังมีความ makeup อยู่หน่อย ถ้าใครเคยใช้สกินแคร์ Sulwhasoo จะรู้ว่ากลิ่นมันจะแบบโสม กลิ่นมันจะสมุนไพรมาก แต่อันเนี้ยจะกลิ่นออกแนวแบบว่าน้ำหอมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอเค ซูมเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ทุกคนเดี๋ยวจอมันก็จะฟ้า เดี๋ยวมันก็จะเหลือง เพราะว่าเมฆมันแบบลอยไปลอยมานะคะ คือแม่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ <laughs> อ่ะ เราจะเริ่มจากป้ายลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้แปรงในการเกลี่ยนะทุกคน แปรงตัวนี้นะคะ ฮึบ อืม เกลี่ยง่ายมาก แล้วคือไม่เป็นเส้นเลย ขนาดรองพื้นมันแบบมีความเหลวนะ ตรงนี้นะคะที่เป็นพวกแดงๆ อุ้ยทุกคนผิวแบบดูดีมากจริง มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะไม่ปกปิดเลยนะ แต่ว่าจะเน้นไว้ที่ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอขึ้น ผิวแบบดูธรรมชาติมาก เห็นไหม ข้างนี้จะแบบรอยแดงๆๆๆไปหมดเลยนะคะ ข้างนี้ก็จะแบบเออเรียบเนียนขึ้น เดี๋ยวเราขอย้ำใต้ตาอีกที สำหรับแปรงก็เข้าพวกซอกใต้ตาอะไรอย่างนี้ได้ดีอยู่ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะแหลมๆเนาะ มันก็จะเข้าแบบนี้ได้ เฮ้ยแต่ประทับใจแปรงอะ เกลี่ยง่ายมาก แล้วไม่เป็นเส้นเลย ส่วนตรงนี้นะคะ งานยากของเราก็คือหน้าผาก คือ ทาดา นี่นะคะ ปกปิดประมาณมีเดียมนะ ยังมีรอยจางๆขึ้นมานิดหน่อย แต่ถือว่าโอเคมากๆเลย ถ้าวันไหนที่เราต้องการแบบลุคผิวธรรมชาติธรรมชาตินะคะ จากตอนแรกเมื่อกี้ที่มันเป็นแบบ รอยสิวรอยสิวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ เพิ่มไปอีกนิดนึง เดี๋ยวข้างนี้เนี่ยเราใช้แปรงก่อน แล้วก็อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราใช้ฟองน้ำให้ดู เผื่อคนแบบเออไม่ค่อยถนัดแปรง ไม่ชอบใช้แปรงทรงนี้ใดๆ ก็แล้วแต่ นี่นะคะก็เป็น งานผิวที่ได้ แม่ขอทักคอด้วย โอเค และนี่ก็เป็นข้างที่ลงรองพื้นแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ first impression ของเรานะ คือชอบ คือแบบได้งานผิวสวยมากดีมาก คือแบบเป็นงานผิวในอุดมคติอะทุกคนที่มันจะแบบ เนี่ยเงาเงาแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าคนที่เออไม่ได้ติดอะไรผิวแห้งอะไรเงี้ยแล้วว่าถ้าไม่ได้ลงแป้งอะมันก็สวยอยู่นะ อาจจะแบบเซ็ตๆอะไรอย่างงี้นิดหน่อยเนาะ finish นะคะ ก็จะหนึบๆนิดนึงเราว่าที่เขาออกแป้งฝุ่นมาก็คือดีแหละนะ เอาไว้ใช้คู่กันนะคะ แล้วว่าน่าต้องเซ็ตแป้งนะสำหรับอากาศเมืองไทยนะคะทุกคน การปกปิดนะคะได้ประมาณ medium เกือบๆจะ full และคืออันเนี้ยอีฟลงไปหนึ่งรอบแล้วก็บิวเพิ่มตามใต้ตากับรอยสิวนะคะ ถ้าจะเอาให้กริบจริงๆอ่ะอาจจะต้องคอนซีลเลอร์เพิ่มอีกนิดหน่อย แต่ถามว่าแบบเนี้ยเออใช้ชีวิตได้ไหมได้แล้วนะคะ ยิ่งถ้าคนที่ผิวสวยๆอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากอ่ะยิ่งดูดีมากๆเลยทุกคน คือเราว่ามันเป็นรองพื้นที่แบบทำให้ผิวดูสวยขึ้นจริงๆอ่ะสำหรับข้างนี้ก็ ก็อย่างนี้ <laughs> ข้างนี้ก็ใช่ไหม เออเรียบเนียน อีกอย่างที่เรารู้สึกก็คือเขาแบบเบาแล้วก็สบายผิวอยู่นะ ไม่ได้รู้สึกว่าหนักหรือหนึบหน้ามากนะคะทุกคน อ่ะส่วนข้างนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวฟองน้ำลงแล้วกันนะคะ เออแล้วก็เรื่องสีนะ เราว่ากำลังดีเลยนะคะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด ใช้ได้หน้าแบบไม่วอกไม่ลอย พอดีพอดี แต่นี้อาจจะแบบเฮ้ยขาวกว่าคอหรือเปล่า เพราะว่าไฟมันส่องหน้านะคะ แต่นี่คือตัว อันนี้เราจะใช้ฟองน้ำของเราลงนะ ถามว่าฟองน้ำกับแปรง อันไหนง่ายกว่า คือส่วนตัวเราอะเป็นคนถนัดใช้ฟองน้ำไงเราก็ว่าฟองน้ำมันลงง่ายแล้วก็เร็วกว่า แต่ว่า ถ้าอยากใช้แบบคู่กันสวยๆแล้วว่าใช้แปรงก็โอเค เพราะว่าแปรงเขาอะดีนะ ลงแล้วแบบไม่เป็นเส้นเลย อ่าเมื่อเทียบกันเรารู้สึกว่าข้างที่ใช้แปรงอะผิวจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเห็นไหมข้างที่ใช้ฟองน้ำจะดูแบบหนากว่านิดนึงจะดูปกปิดกว่านิดนึงอะไรเงี้ยเมื่อกี้เราไม่ได้ทาตาข้างนี้เนาะทาด้วย เอาที่ติดติดตูดฟองน้ำนี่แหละข้างที่ใช้ฟองน้ำกริบกว่าจริงๆทุกคนดูจากในกระจกอันเนี้ย ก็เห็นได้เลยข้างนี้หนากว่านิดเดียวไม่ได้เยอะรอยดำรอยแดงอะไรก็คือ โอเคเลยอะปกปิดดีนะคะเดี๋ยวเราบิวเพิ่ม ตรงนี้ใต้ตา ลงเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ เอาจริงๆหวีดร้องมาก ผิวดูดีมากทุกคนคือแบบ กรี๊ด First impression เอาไปเลย สิบเต็มสิบนะคะ แล้วก็เนี่ยเราทิ้งไว้พักหนึ่งด้วยนะ ดูว่ามันจะตกร่องพวกใต้ตาอะไรอย่างนี้ไหมนะ มันก็ไม่ขึ้นแบบตามรอยตีนกาเราตรงนี้นะคะ แต่ว่าที่ชั้นพับตาเนี่ยอาจจะเป็นครีสขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นทุกรองพื้นอยู่แล้วที่มันจะแบบตกตรงรอยพับตานะคะ แต่เนี่ยคือแบบ ประทับใจมากค่ะทุกคนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเซตด้วยแป้งฝุ่นกันนะคะสำหรับแป้งฝุ่นเนี่ย อันนี้ ก็คือสวยมากตลับแบบ นี่เนาะ detail ต่างๆนะคะ เป็นแบบลายดอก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 แบบนี้ แล้วก็เปิดขึ้นมา นี่นะคะ ก็จะมีพัฟอยู่ในนี้ ซึ่งจะบอกเลยว่าพัฟนุ่มมากทุกคน พัฟนุ่มแบบเหมือนมาร์ชเมลโล่ แล้วก็ตัวพัฟของเขาอะค่ะ ไอ้ขนขนนะมันไม่ได้ยาวมากนะ มันจะเป็นขนแบบ ยังไงคล้ายๆกำมะหยี่อะเออ แต่ที่เราชอบมากๆเลยก็คือนี่ เขามีตัวกั้นแป้งจ้าแบบเอาพับมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เปิดมาพึบค่อยเป็นแป้งแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราใช้งานมันก็จะแบบสะอาดดีมากๆ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแป้งไปพร้อมๆกันนะคะหนึ่งสองสาม เนี่ยใช้ครั้งแรกจริงๆ ลองของก็คือลองของจริงๆ ไม่เคยใช้มาก่อนใดๆทั้งสิ้น อ่ะ เฮ้ยแป้งก็หอมทุกคน แต่แป้งเรารู้สึกว่ากลิ่นมันแบบมันน้ำหอมน้ำหอมอะเออจะไม่ค่อยมีกลิ่นบำรุงเท่าไหร่กับจับแป้งตรงนี้ ทุกคนแป้งนุ่มมาก แป้งแบบนุ่มลื่น เดี๋ยวดูว่าลงบนหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ก็สำหรับคุณสมบัติแป้งนะคะบอกว่าเป็นผงแป้งที่เคลือบความชุ่มชื้นค่ะทุกคน แล้วก็ออกแบบมาเพื่อยึดเกาะพร้อมกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ แล้วก็จะมีสควาเลนอยู่ในแป้งด้วย ซึ่งตัวสควาเลนเนี่ยก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวทำให้ผิวยืดหยุ่นเปล่งประกายกระจ่างใสอะไรประมาณนี้สำหรับเรื่องการคุมมันอ่ะเขาเออเหมือนไม่ได้เน้นมานะคะเขาแบบไม่มีเขียนเรื่องการคุมมันมาเลย แต่เขาจะเน้นที่ว่าแป้งตัวนี้สามารถใช้กับคนที่ผิวแห้งได้ เพราะว่าบางทีคนที่ผิวแห้งอ่ะก็จะมีความลำบากในการใช้แป้งว่าลงไปก็จะตกร่องก็จะดูยิ่งหน้าแห้งพอหน้าแห้งก็จะดูผิวแก่ดูแบบเออไม่เปล่งปลั่งไม่สดใสอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับสีแป้งของเราเนี่ยเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ก็จะเป็นสีแบบนี้สำหรับแป้งมี สาม เฉดนะคะ ก็จะมีเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็น transparent นะคะ เป็น universal shade แล้วก็อันนี้ ยี่สิบเอ็ด เอ็น นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือ ยี่สิบสาม ราคาแป้งนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นราคาแบบ กลางๆสำหรับเคาน์เตอร์แบรนด์เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะลงแป้งให้ดูแล้วนะจ๊ะ คือแป้งเนี่ยกดลงไปมันติดพับขึ้นมาแบบไม่ได้เยอะมากนะทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆเลยเรารู้สึกว่า Sulwhasoo เขาแบบไม่ได้เน้นให้ผิวดูฉ่ำแป้งอะ <laughs> เขาเน้นให้ผิวฉ่ำรองพื้นมากกว่า แต่แป้งอะเหมือนมีเอาไว้สำหรับแบบไม่ให้รองพื้นมันไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงจมูกเราก็จะกดๆแบบนี้ แล้วก็เซตใต้ตาไว้นะคะ เวลาลงแล้วเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกถึงความแห้งของแป้งเลย คือแป้งบางตัวที่แบบว่าอ่ะเน้นคุมมันหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาลงไปเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยผิวมัน matte นะ ผิวมันแบบสากๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือไม่เป็นเลยทุกคน แป้งแบบบางมากอะเดี๋ยวแม่ขอเทออกมาดูเนื้อแป้งได้ไหม แป้งแบบฟุ้งมากเบาละเอียดมากทุกคน แป้งคือละเอียดมากๆแบบไม่ไม่มีเป็นก้อนๆออกมาเลยอะทาแล้วแบบนวลเนียนอะเราก็จะเซตไว้บางๆประมาณนี้เนาะ เพื่อไม่ให้มันกลบรองพื้นไปมากนะคะ แล้วเราก็วางพับ เออ วางพับไปบนนี้ แล้วก็อืมอันนี้ แล้วก็ปิดลงมา เออ ไม่ชินนะเมื่อกี้เอาพับใส่ลงไปเลย ต้องวางบนที่กั้นก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ทุกคนถือว่าเราลงรองพื้นเสร็จตอนนี้แล้วกัน ก็ เดี๋ยวแต่งหน้าต่อนะคะสำหรับวันนี้อีฟจะไม่ได้ลงเอ่อไฮไลท์นะทุกคนเพื่อให้เห็นว่ารองพื้นเนี่ยมันแบบเงาได้ขนาดไหนระหว่างวันหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเหงื่อออกแล้วเป็นคราบไหมขึ้นเป็นสังขยาหรือเปล่าเงาขนาดไหนอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นกันชัดๆนะคะไม่งั้นมันจะแบบงงๆว่ามันเงาไฮไลท์หรือว่ามันเงารองพื้นโอเค finish look ของวันนี้เสร็จแล้วนะคะก็สำหรับเมคอัพวันนี้ของเราก็เป็นแบบนี้ดูนัวๆใสๆธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่ได้ปัดไฮไลท์เลย นี่นะสำหรับผิวก็คือหลังจากที่เขาเซ็ตตัวนะคะแล้วก็เมคอัพอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็นธรรมชาติดีนะทุกคนแบบว่าไม่ได้ขาวลอยนะคะแล้วก็ไม่ได้ยังไงคือมันดูกลืนแล้วก็ดูเป็นผิวมันดูธรรมชาติมากๆเลยแต่ว่าผิวแบบดูผ่องดูนวลดูสวยอะแล้วก็เมื่อเราเซ็ตแป้งอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือส่วนตัวนะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเงามันฉ่ำหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะคะมันค่อนข้างที่จะ matte matte ไปเลยด้วยซ้ำนะจับไปที่ผิวอะแต่ว่าผิวที่ได้อะมันจะแบบผ่องๆนิดนึงอะทุกคนมันจะแบบเล่นแสงนวลๆหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเอฟเฟกต์ผิวที่เราชอบมากๆนะคะแต่ว่าทีเนี้ยต้องดูก่อนว่าเวลาที่เราเหงื่อออกแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลองใส่หน้ากากอนามัยดูเนาะแล้วก็จะเห็นนะคะว่าเออมันติดมาสก์ออกมาเยอะน้อยแค่ไหนสำหรับกิจกรรมต่อไปที่แม่ทำนะคะก็คือเดี๋ยวจะต้องเอาผ้าไปซัก <laughs> เอาผ้าไปซักตากผ้าอะไรต่างๆก็เดี๋ยวอาจจะใส่แมสอยู่บ้านให้ได้ดูกันแล้วกันเนาะเผื่อใครออกไปข้างนอกใส่หน้ากากอย่างเงี้ยจะได้ดูนะคะว่ามันติดหรือว่าไม่ติด
ตอนนี้นะคะก็คือไปซักผ้าแล้วก็เดี๋ยวเราเอาผ้าไปตาก ซึ่งเราก็ใส่หน้ากากอยู่บ้านนะคะ เพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยมันติดหน้ากากไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเบื้องต้นนะคะหนึ่งสองสาม ชนะ ติดไหมก็มีติดบ้างนะคะทุกคนแต่คือแบบน้อยอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรมากนะจะมีติดตรงแบบตรงดั้งจมูกนิดนึง อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เราแบบรีดติดไปกับจมูกนะคะส่วนตอนนี้ขอถอดพักก่อนเนาะ นี่ นอนให้ลูกฟัง Baby Plus อยู่นะคะ เสริมพัฒนาการลูกเสริมสมาธิ แล้วลูกก็ดิ้นด้วยเมื่อกี้หูถ่ายไม่ทันอ่ะ ลูกแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กหัวเลยอ่ะ ตอนนี้แม่ท้องห้าเดือนแล้วค่ะ ก็นี่แหละ พักหนึ่ง ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้แต่งหน้าไว้สองชั่วโมง และก็คือผิวงานผิวยังแบบยังดีอยู่นะคะ อาจจะมีแบบ เอ้ย ตรงนี้ที่มันหลุดๆติดหน้ากากไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เดี๋ยวประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ เราจะไปออกกำลังกาย ไปเดิน ไปเดินลู่นะคะ เดินทุกวัน สู้ๆ ตอนนี้เดินเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินไปทั้งหมด สองจุดสี่ กิโลนะ ประมาณ สามสิบสาม นาทีนะคะ ครึ่งชั่วโมงนิดๆ อ่ะ นี่เลย คือนี่ก็เพิ่งเดินเสร็จแล้วก็เปิดกล้องมาดูเลยนะคะ ไม่ได้เช็คอะไรก่อนเลย อ่ะ ให้ดูความมันที่เกิดขึ้นบนหน้า ก็มีแค่ช่วงทีโซนนะ เท่าที่เห็นนะคะ ตรงจมูกตรงนี้ ก็คือมีหลุดๆนิดหน่อยนะ ตามเหงื่อใดๆ แต่เรารู้สึกว่าข้างนี้ที่เราใช้ฟองน้ำอะมันแบบเยอะกว่าข้างนี้ที่ใช้แปรงนะคะ อาจจะด้วยแบบปริมาณรองพื้นที่ลงด้วยฟองน้ำอาจจะแน่นกว่าเนาะ แล้วก็จมูกนะคะ มันๆนิดนึง เนาะ ด้วยเหงื่อออกอะไรใดๆ ตรงนี้ก็มันๆนิดนึง เหงื่อออกนะคะ ส่วนตรงแก้ม ตรงแก้มเนี่ยดูอย่างเงี้ยก็คือไม่มันนะทุกคน แต่ว่าจับไปอะหนึบๆนิดนึงด้วยความที่แบบเราเหงื่อซึมๆเนาะ แล้วก็ความติดทนดูตรงสิวซิ ก็คือหลุดนิดหน่อยนะคะ ตรงรอยสิวตรงนี้จะถือว่าโดยรวมๆยังโอเคมากๆ หน้ายังดูผ่องไม่ดอกไม่หมองเลย ตรงนี้ที่เป็นรอยสิว ก็ อาจจะจางๆลงบ้างนิดหน่อยนะคะ ตัวรองพื้น แต่เราชอบที่มันแบบไม่ได้เป็นคราบเป็นสังขยาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะตรงนี้แบบเป็นพื้นที่อันตรายของเรา <laughs> แบบมันจะชอบแบบมากองๆกันนะคะ แต่นี่ก็คือแบบเออไม่เป็นอะแล้วก็ผิวหน้ายังดูผ่องอยู่เลย โอเคก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็รอหยกมารับ เพราะว่าหยกไปวิ่งที่สนามกีฬา แยกกันวิ่ง โอเคกลับบ้านมาแล้วนะคะ แล้วก็กินข้าวอะไรเมื่อกี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ตั้งแต่ที่เราไปออกกำลังกายนะคะ กลับบ้านมาเนี่ยก็คือไม่ได้เปิดแอร์เลย ที่เราไปเดินออกกำลังกายก็ไม่ได้เปิดแอร์นะคะ เป็นห้องพัดลมนะ นี่ให้ดูสภาพผิว เออลืมบอกตอนนี้นะคะ เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว แต่งหน้าไว้ตอนบ่ายสองครึ่ง ก็ประมาณเจ็ดชั่วโมง อาตีกลมๆว่าเจ็ดชั่วโมงละกัน อาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าโหเป็นสิบสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เพราะว่าตอนนี้สามทุ่มแล้วแม่ก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ
เริ่มไปอาบน้ำนอนแล้วเนาะ โดยรวมอะดูเรื่องความคุมมันก่อนนะคะสำหรับเรื่องการคุมมัน เราว่าไม่ได้คุมมันขนาดนั้น เพราะว่าตรงเนี้ย T-zone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แบบมีความมันเนาะ แต่ว่าตรงนี้คือผิวสวยมากนะคะ ตรงข้างแก้มคือดีมากๆเลยเนาะก็ถ้าใครที่แบบอยู่ห้องแอร์ไม่ได้เผชิญชีวิตห้องพัดลมหรือว่าเดินเยอะเหงื่อออกอะไรเงี้ยเราว่ามันโอเคเลยนะคะ ส่วนเรื่องความติดทนนะ จริงๆเราว่ามันก็ทนแหละ เออทนในระดับหนึ่งอะแต่ถามว่ามันมีหลุดไหมนะคะ มันก็มีหลุด เช่นตามนี้นะคะที่เราแบบอ่ามีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดหลุดไปบ้างเนาะหรือว่าเวลามือเราไปโดนเราไป จับหน้าปัดผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลุดไปบ้าง แล้วก็ตรงจมูกนี้นะคะ อันนี้ก็หลุดแบบเห็นได้ชัดเนาะเพราะว่าตรงนี้เราจะแบบเหงื่อออกเยอะนะคะ แล้วก็เป็นรอยแดงลอกง่ายอยู่แล้วตรงนี้อ่ะก็หลุดไปประมาณนี้ แต่ถามว่าโดยรวมแล้วมันแบบ มันหลุดแบบน่าเกลียดไหมแหว่งไหมอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่แค่ว่าถ้าใครแบบชอบความเป๊ะนะคะ อาจจะต้องแบบเติมเติมแป้งระหว่างวันนิดนึงเนาะส่วนเรื่องการเป็นคราบนะคะน้อยมากๆ มีแค่ตรงคางตรงนี้เอง คือคางตรงเนี้ยอีแบบทายาแต้มสิวไว้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะว่าคางเราแบบมีการแสบลอกแล้วก็แดงตรงนี้อยู่แล้วนะคะ จากที่ผิวมันลอกๆ มันก็เลยแบบ ตกคราบนิดนึง น้อยมากคือแบบคือต้องมาจ้องใกล้ๆเลยถึงจะเห็นนะแล้วก็เอ่อเนื่องจากว่าใส่หน้ากากด้วยอะไรด้วยนะคะ บางทีตรงนี้มันก็จะอบกว่าบริเวณอื่นเนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องสีนะคะคือดีมากผ่องแบบไม่ drop เลยทุกคนนี่สีหน้าก็คือแบบ ไม่หมองเลยนะคะ แล้วก็ สีแบบพอดีกับตัวนะคะ อันนี้คือเบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ็น ออกไปทางโทนเหลืองนะคะ โอเคเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ผิวหน้ามันจะแบบแดงๆนะคะ แต่ว่าตัวเหลือง เพราะฉะนั้นรองพื้นที่ใช้ควรจะเป็นโทน โทนเหลืองนะ มันจะได้แบบอ่ะพอดีกับตัวนะคะ มีอะไรอีก เออเออเรื่องรูขุมขนนะคะ ตกร่องรูขุมขนไหม ส่วนตัวก็ไม่นะ ไม่ได้ตกแบบโหเป็นรูๆชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่เราเหงื่อออกเนาะ มันก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เออ ถือว่าให้อภัยได้นะคะ อำพรางรูขุมขนอะไรเงี้ย โอเคดีเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองซับมันกันดูนะคะว่ามันจะหลุดไปมากน้อยแค่ไหนนะ ทาดา นี่เลยนะคะ โอ้แต่พอซับมันแล้วก็โอเคนะ หน้าแบบ <laughs> ไม่เมือกมาก เมื่อกี้หน้าเมือกไปนิดนึง น่ากลัว ซับมันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ถามว่ามันไหม ก็เนี่ย <laughs> ก็มันอยู่นะทุกคน เออ แต่ว่ามันพอซับแล้วมันก็โอเคนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะที่แบบว่า เออ จะตบแป้งทับอะไรเงี้ยก็ได้เนาะ ส่วนตัวอื่นๆก็แบบ เราว่ามันยังติดทนดีอยู่เลยนะคะ โอ้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตา ที่ตา พอเราทาอายแชโดว์อะไรอย่างงี้ลงไปอ่ะ มันไม่ ไม่เป็นคราบ ไม่เป็นครีสแล้วนะ แล้วก็ตรง นี่ตีนกาของเรานะคะ คือรองพื้นบางตัวที่อีฟใช้อ่ะ บางทีแบบผ่านไปตอนเย็นอะไรเงี้ย มันจะขึ้นเป็นตีนกาตามที่เราหน้าเรายิ้มหน้าเราอะไรอย่างนี้เลยทุกคน แต่เนี่ย ไม่มีนะคะ ไม่ตกร่องตีนกา <laughs> ถือว่าดี แล้วก็โดยรวมสำหรับวันนี้เรารู้สึกว่าก็สบายผิวดีนะคะ แบบไม่ได้หนักหน้าไม่ได้รู้สึกว่ามันหนึบมันเหนอะมันรำคาญผิวอะไรอย่างเงี้ยอ่าโดยรวมที่ลองนะคะ ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งนะคือชอบมาก ชอบในงานผิวที่ได้นะคะ finish look ความติดทนอะไรต่างๆ อาจจะไม่ได้ทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้น แต่ว่าในชีวิตประจำวันอีว่ามันใช้ได้แล้ว หรือว่าใครทาไปออกงงออกงานอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบงานผิวที่สวยมากๆอีกตัวหนึ่งอะก็ถ้าใครสนใจนะคะ ไปลองดูได้ที่เคาน์เตอร์ Sulwhasoo นะ รองพื้นนะคะ สองพัน บาท ไม่แน่ใจว่าแถมแปรงมาด้วยไหม แต่มีคนบอกว่าแถมนะคะ แล้วก็แป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นแบบสวยมากๆเลย แป้งฝุ่นเนี่ยราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ยังไงวันนี้คลิปลองของก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาดู แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจปังๆนะคะ เราจะเอามาลองกันอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย